ห้า สองพันมีไหมสองพัน
สองพัน
หมวกไอ้นนท์เนี่ยหมื่นห้าเลยคิดดูดิ
เหมือนอยู่คนละ
สองพันเห็นไหมไม่ใช่สวยแค่หน้าตาจิตใจก็สวยงาม
สองพันใช่ไหมครับ สองพันครับใครให้มากกว่าสองพันไหมครับ
เอ็กซ์ แอล ครับใส่นอนสบายหนาผ้าหนาอย่างดีเลยนะครับ
ดูใส่ใส่อุ่นของเป็นอีกใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ไม่เคยใส่มาก่อนนะฮะ
ใน
ใหม่ออกจากตู้เลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยขายไม่ได้อยู่ตัวเดียว มีไหมฮะ ใส่นอนสบายนะครับ
สองพันห้า
สองพันโอ้ โอ้
สองพันห้า
เรียกขาเปล่าหน้าม้าใช่ไหม
สองพันห้าครับ เร็ว
สองพันห้าครับสองพันห้า
เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นได้ไหมสี่หมื่นสี่หมื่น สองพันห้านะสองพันห้า
สามพัน
โว้
มีใครไหมครับ
มีไหมฮะสี่พันห้าพันเอาหมดได้หมด ไม่เป็นไรไม่ประมูลก็มองหน้าได้ไม่ต้องก้มมองพื้นมองหน้าได้เหมือนกันไม่เป็นไรไม่ไม่มีปัญหา
แถบหน้านี่นั่งตาลอยกันหมด
เดินมามอง
แบบไร้โฟกัสมาก
เฟซบุ๊กเช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกอืมมันจะมีอะไรเช็คตั้งไหน
บรรยากาศการประมูลมันจะแบบสะพรึงสะพรึงนิดนึงนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับพี่เรื่อยๆ เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอาแค่นั้นเอง
เท่าไหร่นะสามพันใช่ไหมมีใครให้มากกว่าสามพันไหมครับ สามพัน
สามพันบาท
เอาเลยนะ
อะไรนะสามพันบาทก็พอแล้วมึงอ่ะใช่ไหม
เอาเลย
โอ้โทษโทษโทษผมขอโทษที่กวนเวลานะครับ อ่ะสามพันบาทครั้งที่หนึ่งแล้วกัน
ไม่ วันนี้เขาประมูลกันมาเป็นแสนแล้วนะครับ ช่วงท้ายแล้วหมดแล้วนะครับ
เขาหมดแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าใจบุญแล้วครับหนึ่งบาทสองบาทก็ถือว่าทำบุญครับ
แค่นี้ก็ดีแล้ว สามบาทสามพันบาทนี่ก็เยอะมากแล้ว
สามพันบาทถือเยอะมากครับเพราะปกติทัทูไปที่ไหนไม่เคยเกินสองร้อยสักที ฮะ สามพันบาทมีไหมฮะเอานี้เลยใช่ไหมฮะเอาเลยป่ะ
อ่ะเชิญลุกขึ้นมารับเลยครับ
สามพันบาทครั้งที่หนึ่งอ่ะ น้ำไม่ตื่นเต้นหน่อยสามพันบาทครั้งที่สองมึงรัวกองด้วย เออ และสามพันบาทมาเลย ครั้งที่สามมาเลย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 
มา
หมวกนนหมื่นห้าเขาไม่รัวกองขนาดนี้เลย อืมอันนี้สามพันตื่นเต้นเหลือเกิน อ่าชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อสันค่ะ
แล้วเพื่อนชื่ออะไรคนนั้น
คนไหนล่ะ
คนข้างๆอ๋อมามากี่คน
ชื่อเอ มากันเนี่ยแหละทั้งหมดแหละ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ อ่าอ่าเอาไปเอาไปถ้าไม่อยากตอบก็ไม่ไม่ต้องตอบ อ่ามองกล้องหน่อยอันนี้ยิ้มได้แล้วมีมีส่วนร่วมแล้ว อ่ะพี่จำมาใกล้ๆเออผมขอโทษไปแล้ว ขนาดสองข้างเลย